ถ้าพูดถึง Arnold Schwarzenegger ในยุค แปดสิบ เนี่ย นี่คือยุคทองที่เขานั้นกลายเป็นพระเจ้าแห่งโลกภาพยนตร์แอคชั่น ในปี แปดสิบสี่ เขาคือจักรกลสังหารใน The Terminator ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เขาคือ One Man Army แบกทรงถล่มเกาะใน Commando และในปี แปดสิบเจ็ด เขาคือทหารรับจ้างที่งัดข้อกับเอเลี่ยนใน Predator แต่เดี๋ยวก่อนในซอกหลืบของปี หนึ่งเก้าแปดห้า ปีเดียวกับที่ Commando เข้าฉาย ยังมีหนังอีกเรื่องหนึ่ง หนังที่ดูผ่านๆคุณอาจจะนึกว่าเป็นภาคต่อของโคแนน แต่พอดูจบ คุณกลับรู้สึกว่า เอ้ย นี่เราดูอะไรไป ยินดีต้อนรับสู่ Red Sonja หนังที่ถูกวางหมากให้เป็นบล็อกบัสเตอร์แฟนตาซีที่จะมาสานต่อความสำเร็จของ Conan the Barbarian แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นจุดด่างพร้อยที่น่าอับอายที่สุดในชีวิตของ Arnold หนังเรื่องนี้มีครบทุกองค์ประกอบที่น่าจะปัง มีนางแบบดาวรุ่งอย่างเบรเจตเนลสัน มี Arnold โชว์กล้ามแล้วก็ถือดาบยักษ์ และมีดนตรีประกอบจากปรมาจารย์เอนนิโอ มอริโคเน่ แต่ทำไมส่วนผสมระดับเทพพวกนี้ถึงออกมาเป็นแกงโฮะรสชาติแย่ที่แม้แต่ตัว Arnold เองยังเกลียดเข้าไส้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Red Sonja กัน ว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงห่วยแตก แต่เป็นดนตรีระดับตำนานถึงช่วยอะไรหนังไม่ได้ และวีรกรรมเบื้องหลังที่ Arnold นั้นโดนผู้สร้างแกงจนเขาต้องสาปส่งหนังเรื่องนี้ เกิดอะไรขึ้นไปดูกันนะครับ ปัญหาแรกที่ทำหนังเรื่องนี้เนี่ยดูแปลกตั้งแต่นาทีแรกคือตัวตนของ Arnold นะครับ เราดูภาพนี้กล้ามเป็นมัดๆทรงผมบ๊อบเซอร์ๆยาวๆ ใส่ชุดโชว์กล้ามแขนถือดาบยักษ์ ใครเห็นก็ต้องมองว่า เฮ้ย นี่มันโคแนนภาคสามชัดๆ แต่ผิดนะครับ ในจักรวาลของหนังเรื่องนี้ เขาไม่ได้ชื่อโคแนน แต่เขาคือลอร์ดคาริดอร์ คำถามคือ ทำไม ทำไมต้องสร้างตัวละครใหม่ ทั้งที่หน้าตาเหมือนเดิม นิสัยเหมือนเดิม แม้แต่ท่าฟันดาบก็ยังเหมือนเดิม คำตอบอยู่ที่ลิขสิทธิ์นะครับ และความเคี่ยวของผู้สร้างด้วย โปรดิวเซอร์อย่างดิโนเดลอเรนเตส ถือสิทธิ์ในการสร้าง Red Sonja ก็จริง แต่สิทธิ์ในการใช้ชื่อโคแนนนั้น ในช่วงเวลานั้นมันผูกพันอยู่กับหนังตระกูลโคแนนโดยตรง การจะเอาชื่อโคแนนข้ามไปโผล่ในหนังเรื่องอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องข้อกฎหมายที่ซับซ้อน และที่สำคัญก็คือ มันเป็นเทคนิคการเลี่ยงบาลีนะครับ ถ้า Arnold เล่นเป็นโคแนนเนี่ย ทั้งค่าตัวแล้วก็สัญญาเนี่ย อาจจะเป็น rate ของหนังภาคต่อ ซึ่งมันจะแพงกว่านึกออกไหม แต่ถ้าเล่นเป็นตัวละครใหม่ที่ชื่อคาริดอร์ มันคือโปรเจกต์ใหม่ ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวละครคาริดอร์เนี่ย ที่เหมือนผู้สร้างไป copy ไฟล์โคแนนมา แล้วมากด rename ใหม่ เปลี่ยนชื่อไฟล์ไปเรื่อยๆแบบนั้นเลย และค่าตัวก็ถูกลงด้วยนะครับ แต่ปัญหาคือสิ่งนี้มันสร้างความสับสนให้กับคนดูยุคนั้นมาก คนตีตั๋วเข้าไปดูเพราะนึกว่าจะเห็นตำนานของชาวซูเมเรียนอีกครั้ง แต่กลับเห็นใครก็ไม่รู้ที่พยายามจะเป็นโคแนน มันทำให้หนังขาดความขลัง และดูเหมือนหนังก๊อปเกรด เอ ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มเรื่องนี้ซ้ำนะครับ อ่ะ แต่ชื่อตัวละครเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องเด็กน้อยไปเลยนะครับ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ Arnold นั้นโดนกระทำเบื้องหลัง คุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้ว Arnold เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่นเป็นพระเอกหนังเรื่องนี้ ย้อนกลับไปตอนเซ็นสัญญาเนี่ยดิโนเดลอเรนเตสโปรดิวเซอร์จอมเจ้าเล่ห์ไปกล่อม Arnold ว่า เอ้ย ฉันเนี่ยจะสร้าง Red Sonja นายเนี่ย คุณเนี่ยมาเล่นเป็น cameo หน่อยได้ไหม บทรับเชิญนะเนาะ เป็นบทนักบวชอะไรแบบนั้นน่ะผมมันนิดเดียวเอง แป๊บเดียวก็ถ่ายจบแล้ว Arnold ก็ตกลงนะครับ เพราะคิดว่า เอ้ย มาถ่ายช่วยเพื่อน ถ่ายสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์ แต่พอเริ่มถ่ายจริง กองถ่ายกลับเล่นแง่นะครับ ผู้กำกับริชาร์ดเฟลเชอร์ พยายามถ่ายฉากของ Arnold เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ่ายมุมนั้นเอ่ย มุมนี้เอ่ย ถ่ายฉากที่ไม่มีในบทพูดเดิม พอนานต่อๆเสร็จก็เซอร์ไพรส์ จากบทรับเชิญขำๆ Arnold ก็ถูกตัดต่อให้กลายเป็นตัวละครหลักที่มีบทบาทเกือบทั้งเรื่อง แถมในโปสเตอร์หน้าพี่แกเนี่ยใหญ่กว่า Red Sonja ซะอีกนะครับ ผู้สร้างเนี่ยหลอกใช้ footage ที่ถ่ายเกินมาเพื่อยัดเยียดให้เขานั้นกลายเป็นจุดขายหลักของหนัง เพราะเขารู้ดีว่าลำพังแค่ชื่อของบริเจตเนลสันนั้นขายตั๋วไม่ได้ Arnold โกรธมากที่โดนแหกตาแบบนี้ เขารู้สึกมันโดนหลอกใช้ชื่อเสียงที่กำลังลุ่งพุ่งแรงเพื่อมาอุ้มหนังเกรดบี ความเกลียดชังที่เขามีต่อหนังเรื่องนี้มันรุนแรงมาก ถึงขนาดกลายเป็นตำนานตลกร้ายในครอบครัวชวาร์เซเนเกอร์นะครับ Arnold เคยให้สัมภาษณ์ประโยคเด็ดที่กลายเป็นมีมว่า เฮ้ยหนังเรื่องนี้เนี่ยมันห่วยแตกมากเลย เวลาลูกผมดื้อเนี่ยผมจะขู่พวกเขาว่า เฮ้ยถ้าไม่หยุดดื้อพ่อจะบังคับให้ดู Red Sonja สิบรอบนะเฮ้ย แต่เชื่อไหมว่าแป๊บเดียวพวกเขาเป็นเด็กดีเลย อ่ะเรามาเริ่มที่หัวใจของหนังเรื่องนี้บ้าง Red Sonja ก็ต้องยอมรับว่าบริเจตเนลสันยุคนั้นเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกเธอคือ perfect casting นะครับ เธอตัวสูงใหญ่ดูแข็งแกร่ง และเหมือนหลุดออกมาจากหน้าหนังสือการ์ตูน แต่ปัญหาก็คือนี่คือหนังเรื่องแรกในชีวิตของเธอนะครับ คือการเอานางแบบมือใหม่มาแบกหนังทั้งเรื่องมาเป็นความเสี่ยงที่พังแน่ๆ การแสดงของเธอดูแข็งทื่อไร้มิติเหมือนกำลังท่องบทมากกว่าสวมบทบาท เคมีระหว่างเธอกับ Arnold นั้นก็ดูแห้งแล้งเหมือนหุ่นยนต์สองตัวคุยกัน มากกว่าจะเป็นยอดนักรบที่มีแรงดึงดูดต่อกัน ซ้ำร้ายบทภาพยนตร์ยังพยายามยัดเยียดตัวละครเด็กจอมปากดี อย่างตัวละครเจ้าชายทานเข้ามาเนาะเพื่อหวังจะเจาะกลุ่มเด็ก แต่มันกลับทำให้โทนหนังมันเละเทะ เดี๋ยวก็ดูโหดแบบหนังบาบาเลียน เดี๋ยวก็ดูง้องแง้งมันหนังครอบครัวเกรดบี บทหนังก็เบาหวิว เส้นเรื่องเนี่ยคือการเดินทางไปทำลายลูกแก้ววิเศษ แค่นั้นเลย ไม่มีปรัชญาความดิบเถื่อนที่ลึกซึ้งแบบที่ Conan the Barbarian ทำเอาไว้ และที่น่าเศร้าที่สุดคืองานสร้างนะครับ ทั้งที่ทุนสร้างเนี่ยมันก็ไม่ได้หนีมาจากโคแนนมากนัก แต่ Red Sonja กลับดูปลอมยังเหลือเชื่อ ฉากปราสาทดูเหมือนโฟม ฉากถ้ำดูเหมือนพลาสติก เหล่าสัตว์ประหลาดจากกลในเรื่องเนี่ย มันดูเป็นของเล่นราคาถูกมากกว่าจะเป็นปีศาจที่น่าเกรงขาม ความสมจริง ความดิบ ความสกปรกที่ทำให้โลกโคแนนดูขลังหายไปจนหมดสิ้น กลายเป็นหนังลิเกฝรั่งที่ดูแล้วชวนง่วงมากกว่าตื่นเต้น แต่ท่ามกลางซากปรักพังของตัวหนัง สิ่งเดียวที่นักวิจารณ์หลายคนเนี่ยยอมรับว่าโอเค พอฟังได้นั่นคือดนตรีประกอบนะครับ แน่นอนชื่อผู้ประพันธ์เนี่ยก็ไม่ใช่ไก่กา ก็คือเอนนิโอ โมริโคเน่ ตำนานผู้ล่วงลับที่ทำเพลงให้กับหนังคาวบอยสปาเกตตี้จนโด่งดังไปทั่วโลก ในทางทฤษฎีเนี่ยเพลงของโมริโคเน่ในเรื่องนี้มันก็ไพเราะแหละ มีความยิ่งใหญ่แบบซิมโฟนี แต่ ปัญหามาอยู่ที่รสนิยมและความเข้ากันนะครับ ถ้าเทียบกับบรรทัดฐานที่บาซิลโพเลโดริสเนี่ยทำไว้ในโคแนนนั้น คือเรื่องนั้นเนี่ยมันใช้เสียงกลองหนักๆ เสียงประสานที่ดูดิบเถื่อน ปลุกสัญชาตญาณดิบให้คนดูเนี่ยรู้สึกถึงยุคโบราณจริงๆ แต่พอมาเป็น Red Sonja ดนตรีของมอริโคเน่กลับให้ความรู้สึก เหมือนหนังผจญภัยแฟนตาซีใสๆ หรือบางจังหวะเนี่ยก็ดูเป็นหนังคาวบอยแบบยุโรปมากเกินไป มันขาดความหนัก ขาดความขลังแบบ Sword and Sorcery แม้จะเป็นงานแบบปรมาจารย์ แต่สำหรับหนังแฟนตาซี barbarian ยังไงเสียงกลองของโคแนนนั้นยังคงครองแชมป์อยู่ดีนะครับ อ่ะ ก่อนจะจบยังมีเกร็ดเบื้องหลังที่แซ่บยิ่งกว่าตัวหนังซะอีก แม้ในจอเนี่ย เคมีทั้งคู่จะดูจืดชืด แต่หลังกล้องนั้นไฟลุกพลึบนะครับ Arnold เนี่ยเคยมายอมรับภายหลังว่าเขากับบริเจตเนลสันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจริงๆในระหว่างการถ่ายทำ ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังคบหาดูใจกับมาเรียไชเฟอร์ว่าที่ภรรยาในอนาคต และตลกร้ายก็คือพอหนังถ่ายจบไม่นานบริเจตเนลสันก็กลับไปคบและแต่งงานกับซิลเวสเตอร์สตาโลนคู่แข่งตลอดกาลของ Arnold ซะอย่างนั้น แล้วก็อีกเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ คือการกลับมาของแซนดราเบิร์กแมนจำเธอได้ไหมเธอคือวาเลเรียในสุดแกร่งจาก Conan the Barbarian ในเรื่องนี้เนี่ยเธอรับข้อเสนอให้เป็น Red Sonja เลยนะ แต่เธอปฏิเสธนะครับ แล้วขอเล่นเป็นตัวร้ายราชินีเกอร์เดนแทน เพราะอยากฉีกบทบาท แต่ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นนะเนาะ หนังพังจะไม่มีใครเนี่ยจำบทบาทนี้ของเธอได้เลย ทำให้สรุปแล้ว Red Sonja ปี หนึ่งเก้าแปดห้า คืออุบัติเหตุทางภาพยนตร์ที่เกิดจากความโลภของผู้สร้าง ความเข้าใจผิด และจังหวะเวลาที่ผิดพลาด มันอาจจะเป็นหนังที่ห่วยในสายตานักวิจารณ์ และเป็นฝันร้ายของ Arnold แต่ในปัจจุบันมันก็ยังมีเสน่ห์บางอย่าง ที่ทำให้แฟนหนังยุค แปดสิบ เนี่ยหยิบมาเปิดดูเพื่อความบันเทิง แบบหนังหนังเหี้ยจนฮาอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ท่านผู้ชมล่ะเคยดู Red Sonja เวอร์ชันนี้ไหม บอกเลยผมมีแผ่นด้วยนะครับ ซื้อมาตอนมัธยม แผ่นปกสวยมาก สวยไม่เข้ากับหนังเลยนะครับ